มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขวิ่งม้าสีหมอกนะคะ ได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขวิ่งม้าสีหมอกงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดเลขวิ่งอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ มาละค่ะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูเลขวิ่งตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ เลขวิ่งตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลขวิ่งม้าสีหมอกค่ะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขวิ่งตัวสุดท้ายนะคะสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ